หนูต้องเยอะเลย นี่ค่ะนี่นะคะ ใส่นี่ถ้ารักษาเรียน เรียนว่า อะไรที่มันจะเป็นไหน อันนี้คือดอยค่ะ อันนี้คือผู้หญิงจากลูกบอลค่ะแล้วบอกว่าให้ใส่หมวกแล้วเนาะ ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่า ไม่ใส่หมวกแล้วเนาะ แล้วดาวจะมาหาอันพื้นที่ แล้วมีบ้าควาย ถ้าเราไม่ถอดใครที่มาทำไมผ้า หามันเจอที่ อันนี้อันหล่อที่ในหัวใจ ให้เท้าว่าเขาต้นไม้เท้าไม่ประโยชน์ให้มันออกนอกเส้น จะไม่ว่าจะบวงค่ะไม่ว่าหญ้าเขาจะเป็นให้ลูกบอล ตาให้แดงคนค่ะ